พอมาอีกสีนึงมา พอแดงแรงฤทธิ์ ไอ้เหี้ย โอ้โห เออ ไม่ได้เสกครับเพื่อนๆครับไม่ได้เสกจริงๆอะ นี่น่าดูมีทรงว่ะ คือฮอลังอ่ะมันต้อง buff damage แหละถึงจะเก่ง ตามพี่ว่าดี นีน่าแล้วกัน มาละไม่ซ้ำใช่ไหม ผมบอกแล้วเดี๋ยวฮอลังลมก็กลับมาคุณเชื่อผมยัง ทำไมผมถึงเรื่องนี้เนี่ยน้ำให้คุณรู้หรือยัง ฮะคุณหยกคุณรู้ยัง ทำไมถึงเรื่องนี้แนะน้ำให้จังหวะนั้นรู้แล้วใช่ไหมฮะ รู้แล้วใช่ไหม เราก็แค่เอากลับมามันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะ เหมือนวันนั้นที่เสกพอลมให้อีกคนนึงอะ ตอนนี้เราขาด collab อะไรบ้างนะ ไฟขาดพอลน้ำขาดพอลลมก็ขาดพอลนี่หว่าแม่งขาดแต่พอลมีสกอร์พอลไหมฮะ แล้วก็ฮอลังน้ำอีกตัวเดียวพอสามสีฮอลังน้ำนะ ปกติพอออกโคตรจะเยอะวันนี้พอหายไปไหนหมด ปกติพอมันออกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวต้องบอกอู๋แล้วให้เขียนโค้ดพอมาให้ก่อน ทีนี้ก็จับได้หมดเลยเมื่อกี้ถ้าพอออกอ่ะ เข้าสู่ของใหญ่ของโตนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กำลังใจคนละดอกด้วยนะฮะ เฮ้ย แล้วออกมาเป็น ถึงจะเว้นช่วงแต่ก็เหมือนเสกอยู่ดีว่ะแย่มากเลยแต่ก็ตามมาแหละฮะพอลฟินิกนะครับ ดีนะเว้นช่วงมาแล้วเลยไม่ค่อยเหมือนเสกเท่าไหร่ ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ไหมฮะ ต่อไปชื่นใจไม่ได้เสกใช่ไหม ถ้าพอมาอีกสักสีหนึ่งจะดีนะจะได้หาง่ายๆหน่อย
待たせたようだな。
พอมาอีกสีนึงมา พอแดงแรงฤทธิ์ ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ได้เสกครับเพื่อนๆครับไม่ได้เสกจริงๆอะ ไม่ได้เสกจริงๆ เชื่อผมเถอะ ไม่ได้เสก <laughs> ผมจะแก้ตัวว่าอะไรอีกดีวะเนี่ยคราวที่แล้วก็ เฮ้ย นี่ต้องพุทลอง เมื่อกี้ผมแอบเห็นก่อนหรือเปล่าว่ามันเป็นพอไฟอ่ะผมเลยพูดออกมาหรือเปล่าวะเพื่อนๆ เมื่อกี้ตัวมันออกยังตอนผมพูดอ่ะลองย้อนไปฟังดิลองย้อนไปฟังดิว่าตอนที่ผมพูดว่าพอแดงแรงฤทธิ์อ่ะ ตัวมันออกหรือยังเห็นตัวหรือยังว่าเป็นสีแดงหรืออะไรหรืออะไรเงี้ยเห็นยัง ยังไม่พูดยังไม่ออก ผมว่าจะเห็นแล้วหรือเปล่า ผมเห็นแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆผมเห็นมันก่อนแล้วไหมว่ามันเป็นพอไฟอ่ะผมเลยพูดว่าพอแดงแรงฤทธิ์หรือเปล่า ยังไม่เห็นแม้แต่ดาวเลยเหรอเวอร์ไปเปล่าไหนขอดูหน่อยดิเฮ้ยพูดจริงมั้ยเนี่ย บังเอิญทั้งนั้นแหละ ผมอาจจะเห็น เสื้อมันแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆผมอาจจะแบบว่าเห็นเสื้อมันสีแดงแล้วไงอาจจะเห็นออร่ามันแล้วหรือเปล่า ไม่ครับคุณบอกว่าพอแดงแรงฤทธิ์ออกสีไม่ให้ดู บังเอิญเรื่องบังเอิญทั้งนั้น ย้อนดูประจานตัวเองก็ได้ <coughs> อ่ะดูด้วยกันไหมล่ะ พวกคุณมาดูกับผมพร้อมผมเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอมาดูพร้อมกันเลย เอาไหม ดูด้วยกันไปเลย ว่าเราเสกหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดไลฟ์ย้อนหลังดูเลยนี่มา ช่อง Zera ใช่ไหมมึงมานี่ดิ มึงเสกหรือเปล่าเนี่ยค้าไว้ก่อนหน้านี้นะจะได้ดูกันนะครับ
YBG
โฆษณาขึ้นแป๊บนึง บังเอิญอยู่แล้วอ่ะ กำลังขึ้นกำลังเปิดหน้าไลฟ์นึงนะ มันได้ตอนไหนวะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกัน เปิดเสียงเดี๋ยวเปิดเสียงเลย ตอนนี้มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าผมเสกมอนจริงหรือเปล่านะ พวกคุณสงสัยกันใช่ไหมว่าผมเสกมอนหรือเปล่ามันไม่มีทางอยู่แล้วมันจะมาบอกว่า ผมมาได้อะไรนะพอเอ้ยมาเสกพอบ้าบอไม่มีหรอกอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับอันนี้ก็เป็น ไลฟ์ของตัวเองนะไลฟ์ของตัวเองนะฮะ ไลฟ์นี้แหละเราจะดูย้อนหลังกัน นะ ชาวประชาบอกว่าเสกมอน ไม่จริงหรอกผมว่าพอผมต้องเห็นก่อนว่าผมจะพูดออกมาได้ยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยพวกคุณเดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะปิดเพลงแล้วเดี๋ยวไปฟังไลฟ์ด้วยกันฟังไลฟ์ย้อนหลังด้วยกัน ไม่จริงหรอก ถ้าพอมันสักสีนึงจะดีนะจะได้หาง่ายๆหน่อย เดี๋ยวพอสดูเลยนะ
พอมาอีกสีนึงมา
นี่เห็นพอแล้วเห็นเปล่า มันเห็นพอก่อนแล้ว คุณน่ะมันปักปั๊มผม แต่ผมพูดว่าพออีกสักสีหนึ่งมาถูกไหม
พอแดง แรงฤทธิ์
โอเค ไม่เสกหรอกแบบเนี้ย ใช่ไหม
พอมาอีกสีนึงมา พอแดงแรงฤทธิ์
ไอ้เหี้ย ไม่เสกหรอกก็โด
มาอีกสีนึงมาง่ายหน่อย
มันมาอย่างนี้อ่ะ
ถ้าพอมาอีกสักสีนึงจะดีนะ
ถ้าพออีกสักสีหนึ่งก็จะดีนะใช่ไหมเราแค่แบบพูดเฉยๆว่าถ้าพอเป็นพอก็ดีสิ
ได้หาง่ายๆหน่อย
จะได้แบบหาง่ายๆนิดนึง จังหวะเนี้ยมันผ่า collab ใช่ไหมโอกาสที่จะออกตัว collab เนี่ยมันก็มีเยอะแต่ว่า พอก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมล่ะ
พอมาอีกสีนึงมา
อ่ะเราก็บอกว่าพอมาอีกสีหนึ่งมาถูกป่ะ
พอแดง
เฮ้ยมันแอบเห็นสีนะเว้ย จริงๆมันแอบเห็นสีนะเมื่อกี้ถึงผมจะไม่เห็นก็เถอะ เอ้ยหรือผมจะเห็นก็ได้
พอมาอีกสีนึงมา
มันแอบเห็นสีนะแต่ว่าผมดูไม่ทันหรอกเมื่อกี้ ไม่พอก็ดูไม่ทันมันต้องพอสดูถึงจะเห็น ผมมันไม่เห็นหรอก
ง่ายหน่อย
ไอ้ผมเห็นดิผมต้องบอกผมเห็นดิ
พอแดงแรงฤทธิ์
<laughs> ผมเห็นสีผมเห็นสีก่อนเนอะผมจะไม่เห็นได้ยังไงผมต้องเห็นสิวะแม่งเฮ้ยกูพูดอะไรออกไปเนี่ย
พอมาอีกสีนึงมา พอแดงแรงฤทธิ์
ถ้าไม่พอสแม่งไม่เห็นจริงๆว่ะ
พอมาอีกสีนึงมา
เดี๋ยวลองแบบ slow ดิ ลองแบบ slow ดูอ่ะ 0.25 อันนี้จินใช่ไหม
พอแดงแรงฤทธิ์
แดงแรงลิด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  สโลยังไม่เห็นเลยว่ะ ผมเมื่อกี้มันต้องจังหวะพอดีถึงจะเห็นนะมันไม่มีทางเห็นเลยนะ นี่ 0.25 เนี่ย มันเห็นปะ มันมี เสี้ยววินาทีหนึ่งผมอาจจะแบบ สายตาดีมากไงเราก็บอกว่าไอ้เนี่ยพอไฟดูดิจังหวะเนี้ยเสี้ยววินาทีเนี้ยใครก็เห็นว่าเป็นพอไฟ300 คนเห็นพร้อมๆกันเลยว่าไอ้นี่คือพอไฟถูกป่ะ ใช่ไหมทั้ง300คนเห็นพร้อมกันว่าไอ้นี่คือพอไฟทุกคนเห็นหมด พร้อมกันแล้วผมถึงพูดถูกว่าเดี๋ยวเร่ง speed กลับไปเหมือนเดิมนี่ดู นี่
พอแดงแรงฤทธิ์
เห็นไหม ตัวมันออกมาแล้วโอ้โหไม่ได้เสก มันจะไปเสกได้ยังไงคุณเห็นอยู่ว่าพอออกมาแบบ ออกมาแล้วว่าเป็นตัวแล้วพวกคุณปักปั๊มอ่ะ ใช่ไหม ใครเห็นก็ว่าพอ
ไอ้เหี้ย โอ้โห เออ ไม่ได้เสกครับเพื่อนๆครับไม่ได้
ใช่ครับไม่ได้เสกครับโอเค นะรู้คำตอบแล้วนะว่าไม่ได้เสกอ่ะโอเคยังพอใจกันแล้วนะไม่ได้เสกเพราะเขาก็บอกอยู่คนคนนี้ก็พูดอยู่ว่าไม่ได้เสก เขาพูดอยู่ไม่เสกมึงนะเห็นยังว่าไม่ได้เสกเชื่อยังเชื่อแล้วนะโอเคขอบคุณครับ เขาบอกอยู่ว่าไม่ได้เสกเข้าใจยัง แดงโอ้เห็นโคตรชัดเมื่อกี้ แดงแจ๋เลยโอ้โหไม่ได้เสกก็ชัด ใช่ไหม ยังไงก็ไม่เสกเพราะว่า จังหวะเมื่อกี้คือ มันเห็นแล้วนิดนึงเว้ยว่าเป็นพอลอ่ะ ผมแค่บังเอิญพูดว่าถ้าเป็นพอลก็ดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ นั่นแหละผมว่าผมอาจจะสายตาดีมากจนกันเห็นว่ามันเป็นสีแดงก็ได้ นั่นแหละ ไม่เสกแล้วโอ้โหทำไม <coughs> เอาแต่สารภาพนะ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นว่าเป็นพอไม่เห็นว่าเป็นสีแดง ไม่เห็นว่าเป็นพอด้วย ดูไม่ทันเพราะว่า จังหวะคนจะพูดอ่ะมันต้องนึกออกนึกมาก่อนนึกออกว่าผมไม่สามารถพูดได้ทันทีที่แบบ ต่อให้ผมเห็นน่ะ ผมก็พูดไม่ได้หรอกว่ามันคือพอเว้ยเพราะว่ามันเร็วมากจังหวะเมื่อกี้สโล 0.25 ยังดูไม่ทันเลย แล้วจะให้พูดออกมาด้วยเนี่ยเอาจริงๆผมไม่เห็นตัวด้วยซ้ำสารภาพเลยว่าไม่เห็นตัวมันบังเอิญตรงเฉยๆ ขยันพูดขยันออก มันบังเอิญแหละมันบังเอิญทั้งนั้นแหละจริงๆเชื่อผมเถอะบังเอิญทั้งนั้นนะครับโอเคคอฟินิกนะฮะธาตุแสงเอ้ยธาตุไฟ <laughs> เชี่ยเดี๋ยวแสงออกมาอีกตัวหนึ่ง ตอนสกอร์แสงมืดเดี๋ยวแสงแม่งออกแง่เลยเนี่ย ออกแสงมืดมาเลยก็ได้ตรงนี้ แสงมืดมาสักตัวหนึ่ง แสงมืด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  อย่าบอกว่าพอแสง
I'm in top condition.
เกมเขาดีจริงๆนะครับ มันออกมาเป็นพอแล้วไงแต่ว่าไอ้ก่อนนั้นเราไปพูดว่าเดี๋ยวพอแสงก็ออกใช่ไหม แย่จัง ว้าแย่จัง <laughs> บังเอิญบังเอิญทั้งนั้นบังเอิญทั้งนั้นพวกคุณเชื่อดิทุกอย่างเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างเรื่องบังเอิญ จ <coughs> ริงๆ แต่เราเนี่ยพูดก่อนนานจริงแต่ว่ามันก็มีโอกาสออกไงมันคือความน่าจะเป็นที่แบบว่ามันอยู่ในช่วง collab นี่เราพูดถึงความน่าจะเป็นอธิบายให้ฟังในเรื่องในตอน collab เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะออกแสงมืด collab ถูกไหม เพราะมัน rate up เพราะฉะนั้นการที่จะออกพอแสงตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นเองนะฮะ บังเอิญบังเอิญล้วนๆ พลังมืดมา <laughs> เห็นไหมไม่ตรงแล้วโอ้โห จำมาที่ไม่ตรงด้วยนะอย่าทำผมเป็นเหมือนหมอดูนะจำมาที่ตรงอย่างเดียวไม่ได้นะ อย่าออกพลังมืดตอนนี้นะมึง โอ้ ออกพอน้ำเลยเชี่ยหนักกว่าเดิมอีกโอ้โห โอ้โห ขาด collab ตัวเดียว 2,000 กว่าใบเหลือจะเชื่อ
I'm in top condition.
เรื่องบังเอิญนี่มันดีจริงๆนะเพื่อนๆนะเวลาที่มันมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะเจ้าของไอดีจะได้ไม่เปลืองของมากนะครับ 2,000 กว่าใบแล้ว collab เกือบครบเนี่ย